สวัสดีค่ะ ก็ในคลิปนี้นะคะจะเป็น อี พี แรกของ playlist ห่างโต๊ะวาดรูปนะคะ ทำไมถึงตั้งชื่อนี้เพราะว่าปกติแล้ว เอ่อ คลิปที่ลงในช่อง On Art Book เนี่ยก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการวาดรูปลงสีอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ แต่คราวนี้นะคะพี่ออนก็อยากจะให้ทุกคนได้เห็นอีกมุมนึงนะคะ ที่เวลาไปเที่ยวไปกินไปทำอย่างอื่นบ้างนะคะ ที่ห่างจากโต๊ะวาดรูปของตัวเองว่าเอ่อจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ทำมา อี พี แรกเนี่ยไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบไหมนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และเดี๋ยวติดตามชมในคลิปได้เลยค่ะ
วันนี้นะคะก็เข้ามาที่ On Art Book Studio นะคะ อยู่แถวแจ้งวัฒนะค่ะ ก็เข้ามาเตรียมอุปกรณ์นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมี Workshop สีไม้นะคะ แล้วก็ที่เห็นอยู่รอบๆห้องเนี่ยก็จะเป็นภาพ doodle เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเป็น Workshop doodle นะคะ ช่วงบ่ายโมงเมื่ออาทิตย์ก่อนนะคะ ก็เลยมีการห้อยภาพตัวอย่างเอาไว้รอบๆห้องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์คลาสถัดๆไปนะคะ เพราะว่าต่อจากคลาสสีไม้ก็จะมีคลาสสีน้ำนะคะ เป็นสีน้ำกล่องแบบพกพานะคะ เรียนในบรรยากาศสวนแบบนี้นะคะ แล้วก็ เป็นกันเองมากๆเลยนะคะ เพราะว่าครูก็จะดูแลตลอดช่วงบ่ายอยู่แล้วนะคะ นักเรียนเป็นแบบ private class นะคะ แค่ ห้าคน หก คนเท่านั้นค่ะ เรียนเป็นกันเองมากๆนะคะ แล้วก็พอจัดของเสร็จนะคะ ก็มาทานอาหารกลางวันนะคะ เพิ่มพลังกันที่ร้านกิวกิวเต้ค่ะ ก็ร้านนี้นะคะ โอ้โห อร่อยทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมูข้าวหรือว่าโดยเฉพาะสลัดนะคะ สลัดกิวกิวเต้เขาอร่อยมาก มาทุกครั้งก็ต้องสั่งนะคะ แล้วก็อันนี้ก็มาทานกับครอบครัวค่ะ หลายคนเลยค่ะ อ่า แล้วก็สั่งชาเขียวร้อนนะคะ คนอื่นก็จะกินชาเขียวเย็นนะคะ ของพี่ออนก็จะชอบเป็นชาเขียวร้อน มันก็จะโล่งคอ แล้วก็เราใช้เสียงบ่อยนะคะ ก็ดื่มน้ำร้อนให้บ่อยขึ้น แต่จริงๆก็เป็นคนชอบดื่มน้ำเย็นนะคะ เพียงแต่ว่าถ้านึกออกอะไรเงี้ย ก็พยายามจะดื่มน้ำร้อนนะคะ นี่ค่ะสลัดอร่อยมากนะคะ ก็สั่งมาสองชามเลย เพราะว่าคนในครอบครัวก็ชอบทานสลัดของกิวกิวเต้เหมือนกันค่ะ อันนี้นะคะก็ประมาณนี้นะคะในหนึ่งวันที่มาจัดสตูดิโอก่อนที่จะเริ่มคลาสสอนนะคะ ใน week ถัดไป ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปแนวนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ถัดไปด้วยนะคะ ก่อนจบคลิปนะคะ ก็ให้ดูน้องแมวประจำบ้านนะคะ น้องเพนกวินน่ารักมากเลย อันนี้น้องก็นอนอยู่ในกระเป๋านะคะ ชอบกระเป๋าค่ะ แล้วก็เล่นเกมนะคะ ปิดท้ายวันค่ะ